ป๊าด เอาสองดอกขึ้นมานำ น้อยๆยังอยู่ เว้นไว้ให้เพิ่นใหญ่
เป็นไงเนาะ
พี่น้องจ๋า โอ้ย งาม
สวัสดีครับ กับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
หาหน่อไม้ ผ่านมาทางนี้พอดี หน่อไม้ได้ขึ้นกระเป๊ะ ที่ลงไปเบิ่งเห็ดข้างล่างที่เราเคยได้ ไปลุ้นเบิ่ง เราบ่ได้เอาหยังมาเลยแต่ว่า ไปเบิ่งก่อนเนาะ
จ้า
นี่ค่อยว่ากัน
ปลาบอน ไปลุ้นกันจ้ะพี่น้อง บ่าวเคน พอดีสาวต๊อกติดมีดมานำ มื้อบ่าวเคนก็ติดมีด แต่มื้อนี้เห็นติดผ้า ไว้มาถางหน่อไม้ สาวต๊อกติดมีดกับถุงมานำ เริ่มมาลุ้นกัน
ฝนมันตกน้ำแหละ
เผื่อมันออกเนาะ
แม่ ฝนและแดด
ป่าเห็ดเฮาก็สิเป็นแถวแถวป่าหน่อไม้นี่แหละ ทุกครั้งที่มาหาหน่อไม้ ถ้าเป็นจังหวะมาแถวนี้เฮาต้องแวะเบิ่ง แต่ถ้าให้มาหาเห็ดโดยตรงก็บางเทื่อก็บ่ได้มา
บ่ได้มา มันบ่หลายเนาะ มันบ่คุ้ม บางเทื่อก็บ่ได้
แม่น
มันบ่แม่นเป็นป่าใหญ่ๆที่ว่าเข้าไปแล้วมันได้ มีเปอร์เซ็นต์ได้กว่ากัน อันนี้มันผ่านเฉยๆ เราแค่มาเบิ่ง
แต่ถ้าออกกะ
ดีไป
ถ้าบ่ออกกะแล้วไป
ออกกะก็บ่เป็นหยัง
<laughs> นี่ตรงที่เราเคยได้ประจำ
โอ้ คือบ่เห็นเลย
ส่วนมากมันเป็นอันนี้ปก
คือบ่เหลืองบ่เหลืองให้เลย
โอ้ ตัวจะให้เหลือง เออ ใส่เลยติ
เต็มเดิน
มันท้องฟ้ามื้อนี่ บ่ต้องถามถึงว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ แปะ 40 พี่น้องจ๋า แต่ละมื้อ
ฟ้าหลัง
ขนาดฝนตกด้วยนี่ ฮะ
เห็นไหม
โอ้ เห็นแต่ไกลแล้ว เห็นแต่ไกลแล้ว
เอ็ดดอก สองดอกนี่
นี่ดิ
ที่ใด
นี่ดิ นี่อยู่หั่นดิ
โอ้
โอ้ย มันอยู่ใต้อันนี้
บ่เห็นด้วยนี่ เฮ้ย มันยังเป็นน้อยๆอยู่น่ะ น้อยอยู่เลย
เอาแต่ดอกใหญ่เหรอบ่เคน
ครับ
จักกะน้อยเฒ่าดอก น้อยแบบน้อยบ่อยากใหญ่แล้วนะ โอ้ย มือบังบ่เคน
ว่าโอเค สิเปิดหญ้า แล้วก็
เอาถุง ตัดขาเลย
นี่ดิ ดอกน้อยเอาไว้ก่อน
หรือว่าบ่ต้องตัดขา
สิได้พอแกงอยู่ บ่ต้องตัดขา เพราะว่ามี FC เนาะ หรือว่าเพิ่นโทรมาจากกาฬสินธุ์ เพิ่นอยากได้เห็ดผึ้งเหลืองไปวิจัยอยู่ที่กาฬสินธุ์
ศูนย์วิจัยเนาะ
ศูนย์วิจัยอยู่ที่กาฬสินธุ์ บ่าวเคนก็ถ้าเจอบ่าวเคนสิส่งให้นี่ ทักมาหน่อยเด้อ ถ้าได้เบิ่งคลิปนี้
เอาไปทางนั้นก็เอาไปทางรากเลย
เนาะ เอาไปให้เพิ่นวิจัย
อ่ะ ใส่ถุงเลย
มันเป็นอะไรก็แจ้งบอกกันหน่อยเด้อ นี่ดิ
อุ้ย สวยมาก อ่ะ เปิดอีกลูกนึงบอก ถ้าได้หลายเขาก็แบ่งแกง
แบ่งแกง เพราะว่าเอาจริงๆอะ เพิ่นแกบอกว่าดอกเดียวก็พอ แต่เอาสักสี่ห้าดอก เผื่อเพิ่นเน่า เผื่อเพิ่นหยังแบบนี้ ได้ เดี๋ยว
เว้น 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 อัน
เอาไว้เนาะ
น้อยแฮง
เอาเอง นี่เอาไปวิจัย เห็ดผึ้งเหลือง นี่ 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 โอ้โห นี่ดอกอีกนี่
โอ้ ตากล้องเนี่ย โอ้ย เอาเคลียร์พื้นที่ ขอภาพสวยๆ
นี่นะ
อ่ะ เก็บเลยจ้าบัดนี้ เอาเนี่ยค่ะ
เอาเลย เอาให้เพิ่นวิจัยจักหน่อย
ติดรากไปนำเนาะ
นี่
อุ้ย มันงามอีหลีเด้อ บ่าวเคนนี่ เด้ น้องจ๋า
ออกเป็นคู่เป็นคู่แบบนี้เลย
น่ะ
สองดอกแรกก็คู่ นั่นแหละ
แม่น
โอ้ย
เห็ดผึ้งขมิ้น
ตัดขาไว้บ้างก่อนนะ
แต่เพิ่นวิจัยเบิดไปทางเฮา
แม่น เพราะว่าเขาก็ติดขาไปให้อยู่
ดอกน้อยๆ เฮาเว้นไว้ก่อน อีกจักสองสามมื้อจึงมาใหม่
นี่ก็ตัวนี้ค่ะติดขา นี่ออกเป็นคู่อีกดีเห็นไหมสติ๊ก นี่ก็คู่นึงนะ
เด้
นี่คู่เป็นคู่
เอ้า
อันนี้เขาติดขาไว้ให้ นี่ หลายก็เอาไปกินน้ำหน่อยเด้อ
ของเขาได้รอบที่แล้วเด้
พูดดิ
ป๊าด แนมเห็นแต่ไกลแล้ว ป๊าด แนมเห็นแต่ไกล
หลายบ่
โอ้
ปุ๊บ
ป๊าด ป๊าด ขอแกงอันนี้ค่ะ
หมู่นี้ก็ไม่แกง
หมู่นี้เอาไว้แกง หมู่นี้ก็เอาไว้แกง เอาเปิด เปิดบ่าวเคน
เดี๋ยวเปิดก่อน เปิดให้พี่น้องเบิ่ง งามๆ ก่อนเด้อ
มาพี่น้อง วันนี้มาเก็บ ง่ายขึ้นเบิดเลย
เอาติดหักไหม
สวยมาก
นะ
แต่เวลามือเขาถือมันจะเป็นสีคล้ำๆนะ
<laughs> ตาขาวไปเนาะอันนี้นะ
จ้า
สวยครับ
ป๊าด เอาสองดอกขึ้นมานำ น้อยๆยังอยู่ เว้นไว้ให้เพิ่นใหญ่
เป็นไงเนาะ
พี่น้องจ๋า โอ้ย งามครับ
เหลือง
แต่โดนบ่ได้เลยเนาะ
เหลืองอร่าม
เห็ดผึ้งขมิ้น ดอกสมบูรณ์มาก ขาใหญ่ๆ
ดอกนี้สวยๆ เพิ่งได้ฝนนี่แหละ ดอกน้อยๆนี่
เต็มเลย
เต็มเลย อ๋อ ดู
ครึ่ง
แกงหนึ่งพอได้นี่ แกงใส่หน่อไม้ มีคน
10 กว่าดอกพี่น้อง
100
อีหลี ซื้อเพิ่นนี่ 100 อีหลี บ่เคนส่ำนี่ค่ะ
100 จักสิได้บ่ได้ ตอนนี้ได้ ผู้ใดก็อยาก เพราะว่าเห็ดชุดแรก ไว้ บังหูบังตาไว้เด้อ เฮ้ย หายไปไหนติ๊ก มันกระจายไหมรอบนี้
นั่นแหละ มันได้ฝน เสื้อมันเผื่อกระจายไปทั่วนะ
บางเทื่ออยู่ใต้แบบนี้เราบ่เห็นได้เนาะ เหลืองอร่ามงามตาเต็มหมดเลย
รอบก่อนสาวติ๊กเคยได้ทางพุ้น เดี๋ยวค่อยไป
ทางไหน
ฝากพุ้น อ้อมมึงก่อนแถวนี้ก็
ทางได้เบิ่งเลย
บอกบ่ได้อะว่ามันสิออกมุมใดแน่ แต่ที่แน่ๆ หันบ่งนี่ค่ะ มันเคยมีกอไผ่นี่จ้ะ เนาะ กอไผ่ถึก
ส่วนมากเห็ดในเนี่ย ส่วนมากเราสิเห็นตามกอไผ่พี่น้อง
แม่น
สังเกตที่บ่าวเคนเก็บอะกอ
นี่
อยู่นำโคนไผ่กอไผ่แบบนี้
กอไผ่เก่า แต่เพิ่นเผากำจัดไปแล้ว
ถ้าเพิ่นบ่นั่นน่ะคือสิหลายเนาะ
รอบก่อนสาวติ๊กได้ตรงนี้ดอกนึง เปิดก็เด้อ ว่ามันออกเพิ่มอีกไหม นี่แหละ รอบก่อน ได้อยู่ในดอกนึง บ่เพิ่มเลย เห็ดใต้ต้นนี่แหละ บ่เพิ่ม ถ้าเพิ่มนี่เห็นแล้ว
เหลืองเลย
เหลืองเลยแหละ หลายอยู่เด้ บ่แม่นครึ่งโลพู้นบ่ หรือเป็นโลพู้น
พุ้นแหละ ดอกเพิ่นแน่น
ผ่าแล้วก็ได้บักหลายนึงเลย แกงแซ่บจ้ะ เคยแกงหลายรอบเลย
บ่ผิดหวังอีหลีเนาะ
เห็ดผึ้งตับเต่าเขายังต้องต้มน้ำทิ้ง บ่เคนไม่หยังหินบ่
บ่ผิดหวังอีหลีเนาะ ใส่
อันดิ ช่วงนึงเขาเอาแถวนี้เลยเนาะ เต็มเลย
เต็มเลยแถวนี้ ไปเยอะไปเรื่อย
เมื่อกี้เขาอยู่ไส แถวนี้แหละ
ตัดมาจื่อ
เห็นไหม ลบมาอีกรอบบ่จื่อ บ่จำเลย เบิดเลย มีเท่านี้แหละ
กอไผ่เลยเขาก็บ่ออกเนาะ
จักไปเบิ่งดู อันเดบ่มีบ่ ส่องดู ไม่หยังคะ ใบไม้
ที่ส่องเบิ่งกอไผ่ครับ
บางเทื่อก็สถานที่แบบนี้มันก็บ่น่าออกได้เนาะ
แม่น
นี่บักหลายนึงอีหลีได้นี่
หลายดอกใหญ่ๆ ดอกพอดีแซ่บเลยเนี่ย โอ้
ปล่อยมันใหญ่กว่านี้เต็มที่มันสิจักสิส่ำใดเนาะ บ่คิดเนาะ
ย่านบ่ทันใหญ่
บ่มีคนมาแถวนี้
เห็นบ่
ป่าหน่อไม้มันก็อยู่พู้น มันเป็นทางผ่านซื่อ มันเป็นสวนปาล์ม เจ้าของสวนปาล์มอะ แต่เพิ่นสิมาสวนก็
เจ้ามาเรียกอมอ
อ่ะ เลาะเบิ่งอีกจักหน่อยก็จะเผื่อได้เพิ่ม ถ้าบ่ได้เพิ่มก็เมือซั่นตั๊ว สายแล้วเด้ ฮ้อนเลย เมือแกงสู่พี่น้องกิน <laughs> เห็นอีหยังผ่านตาเล็งใส่นึกว่าแม่นเด้อเนาะ
เดี๋ยวลอดสุมไผ่เบิ่งก่อน
เจอเพิ่มอีกจ้ะพี่น้อง
เจอดอกหนึ่ง
นี่ดิ
นี่ดิ เนี่ยมันยังน้อยหลาย นี่ดิ
นี่ เพราะมันมักออกในกอไผ่เนาะ
มักออกในกอไผ่ จากที่บ่าวเคนสังเกตนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะออกทางอื่นหรือเปล่า แต่มันก็สิออกค่ะแหละ แต่ส่วนมากเขาเจอในกอไผ่ โอ้ย แสดงว่าแบบนี้ถึงยามออกอีหลีเพิ่นก็สิออกได้นี่สติ๊ก
แม่น ไป เลาะเบิ่งในกอไผ่นำบ่นี่ เผื่อเจอเพิ่มอีกจ้ะ
เข้ามาตัวเลขนึง
กลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง บ่ได้เพิ่มจ้ะ ได้เท่านี้แหละ เจอตรงกอไผ่น้อยเดียว ดอกเดียว เลาะเด้บัดนี้ เดี๋ยวบ่าวเคนสิเอาส่งให้เพิ่นที่อยากได้เอาไปวิจัยเนาะ ดอกที่บ่ได้ตัดขานะบ่าวเคน เอาใส่ได้จักสี่ห้าดอก
สี่ห้าดอก เอาดอกรุ่นนี้เนาะมันจึงบ่เน่าเนาะ
แม่น เอาไปแง่งนี้เลย เอาออกมาตัวค่ะ ไป
หาคนวิจัย
ที่เหลือเสียไปแกงใส่หน่อไม้ พอดีป้าตุ๋มแกงหน่อไม้ค่ะเมื่อวานนี้หน่อไม้ที่เมื่อวานนี้จ้ะ ต้มไว้เลย อ่ะ เดี๋ยวไปล้างแล้วไปใส่แกงหน่อไม้จ้า อย่าเพิ่งปิดก็ได้เผื่อเขาออกไปส่ง
ล้างแล้วก็มาผ่าที่เป็นสีแบบนี้เนาะ สีครามสีเขียว
แม่นจ้ะ บางคนเพิ่นก็เพิ่งข้าม
นี่
แล้วแต่ไปใส่แกงหน่อไม้จ้ะแบบนี้ ดีใส่ได้ใส่แกงหน่อไม้เลยมี แมงกุจีพร้อมเอาเทเลย แต่ต้องก็ขุดแมงกุจีมาได้สองข่อย <laughs> โอ้ได้บักหลายนึงเนาะนี่จ้ะ แกงใส่เห็ดใส่แมงกุจีพอดีเลยนี่ แกงหน่อไม้ยั่วๆพี่น้องอีกแล้วจ้า เห็ดที่เราหามา พอดีเลยเนาะบอกกินเนาะ
พอดีเลย
ถ้าสิแกงแต่เห็ดนี่จ้ะ ได้แกงนึ่งอยู่แต่ว่าวันนี้มาแกงผสมหน่อไม้เลย
เรียบร้อยแล้วแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งตำซั่ว มาเด้อจ้า
ไม่รู้เรื่อง
ขัวแมงเม่า
โลกหาพี่จิ๊บ แมงเม่าก็มา
แบบ มาพี่น้องมาแซ่บน้ำกันเด้อจ้า โอ้ยสีสัน
เป็นหนูพี่เจแกงหน่อไม้ คือไม่เยอะ
กลับจากหาหน่อไม้ แล้วกินข้าวก็เลย
แกงหน่อไม้แกงเห็ดพอดี
แกงหน่อไม้
จะผ่านกินข้าวกินน้ำครับ
มา มาจ้ะบอกเพื่อนกินน้ำกัน
คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า